เสียค่าธรรมเนียมครับผม เด็กไม่เสียครับเสีย หนึ่งสองสามสี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี้ใช้หมดไหม
ใช่ใช่
ไม่ยังบ้างไหม
โม่ เนี่ย นู่น โอเค โอ้ขามังจ่า
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาเที่ยวชมอะไรนะ กำแพง กำแพงเมืองเก่ากำแพงเพชรค่ะ ดูนะคะ สวยงามมาก อันนี้คือกำแพงเมืองเก่า กำแพง เออ ไม่เคยรู้ประวัติศาสตร์
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเป็นกุ้งก็แล้วเดี๋ยวได้เป็นหมูมัน มามา
นี่ลูกทัวร์ อันนี้ อันนี้คือลูกทัวร์เรานะคะ ทีม
ตากล้องเลยตากล้อง
อี เก๋ไก่แวนสุราษฎร์ค่ะ ลูกทัวร์นะคะ ลูกทัวร์
เตรียมได้ได้ได้ให้ก่อน
ลูกทัวร์เดินทางมาสิบท่าน พร้อมเด็กอีกสี่ท่านนะคะ
แม่แม่ มา
นำทีมโดยเก๋ไก่แวนสุราษฎร์ค่ะ ติดต่อเช่ารถได้นะคะ
เราค่ายเป็นหมูสิ เอาแบบรวมเลย
ตามเข้าไป